ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับ ก็สวัสดีชีวิตคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการและไม่ใช่เกยโอ้ยเย่นะครับคุณเกม GTA กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะครับเซิร์ฟที่พี่จะมาโปรโมทนะครับก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะฮะก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลย นี่ก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับก็เป็นแนว RP นะครับ 70% นะครับแล้วก็แนว comedy นะครับ 30% นั่นเองนะฮะเนี่ยด้านหน้าที่เขาบอกเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเมืองเปิดใหม่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงตอนเช้านะครับคนก็อาจจะยังไม่มีนะครับแล้วก็ส่วนตอนเย็นนะครับคนก็ถือว่าเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังมองหาเซิร์ฟเปิดใหม่ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งรายละเอียดของทางเซิร์ฟเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเคแก้เสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect ปุ๊บอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟ FiveM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนจุดเกิดนะครับใครที่เข้ามาครั้งแรกแบบพี่เลยนะก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับไอ้ตรงจุดเหล่านี้นะครับก็จะเป็นจุดแต่งตัวใหม่นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครแต่งตัวผิดใช่ไหมเราก็สามารถกดตัว E ตรงนี้เลยนะครับ1 2 3นี่เป็นไงโอ้โห UI ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ UI แต่งตัวก็เท่นะโอเคครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีทางลงนะครับ เราต้องทำการกระโดดลงไปนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับนี่เลยตอนนี้เราก็อยู่กันที่นอกโลกนะครับในยานอวกาศนะครับเต็มตัว1 2 3ไปกันเลยปึ๊บนี่เป็นไงโอ้โหกระโดดลงไปแล้วตอนนี้ โอเคหุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่เลย อ่ะแล้วก็ทำการรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับตอนนี้มันก็วาร์ปมาให้แล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังลงสู่พื้นโลกนะครับลงตรงไหนดีลงตรงนี้เลยเย็ดเคเฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับนี่เราก็ลงมาถึงพื้นโลกเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคมันก็จะวาร์ปมาอยู่ให้กระลาดเลยนะครับนี่กระลาดเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเป็นไงโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่าปุ่มคำสั่งเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 นะครับก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าเป็น ภาษาไทยก่อนนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับ โอเคแล้วก็ส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยโอเคแล้วก็ทำการโพสต์รูปนะครับลงทวิตเตอร์กัน1 2 3เก๊กหล่อ1ทีนะฮะแชะไป โอเคครับแล้วก็ทำการโพสต์ลงไปเลยกดโอเคเรียบร้อยนะครับนี่เลยโอ้โหอย่างหล่อใครวะเนี่ยนะครับโอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับกด ปุ่ม F2 นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านะครับนี่เลยอันนี้ก็คือ UI นะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยนะประมาณ6ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับก็อย่างแบบเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นท่าสวัสดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าถ่ายรูปนะครับ อ่ะนี่เลยก็มีหลายท่าด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะฮะแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นท่าเต้นนะครับโยโยโย โอเคตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับก็เป็นปุ่ม F9 นะครับ F9 นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังมีแบ่งนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดชอช้างนะครับปุ่มชอช้างก็เป็นการเปิดราคา Economy นั่นเองนะครับของขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ อะไรขายดีสุดนะครับก็น่าจะเป็นแครอทไหมแครอท1อันก็ประมาณ42 บาทเลยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม delete อ่ะก็เป็นการเปิด scoreboard นี่เป็นไงเฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับนี่เป็นไงมันก็จะ move หายไปนะครับ โอเคนี่เลยนะครับก็โชว์ ชื่อนะครับ job เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับแล้วก็ ID นะฮะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับก็เป็นปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้า นี่ก็ถอดเกงนะครับนี่ก็ถอดเสื้อนะครับ โอเคแล้วก็ใส่เอาไว้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สามารถปรับระยะวงไม้ได้นะครับกดปุ่ม Z นะครับนี่อ่ะปรับระยะวงไม้ได้นะครับนี่เลย สำหรับของเริ่มต้นนะครับผู้เล่นใหม่นะครับทางนายกเขาแจกอะไรมาให้บ้างนะครับนี่ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทถ้วนเลยนะครับก็ในตัว 5,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับก็รวมทั้งหมดประมาณ 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นID card นะครับหรือว่าบัตรประชาชนอ่ะมีกาชามาให้ด้วยนะครับโอเคก็ลองกดคลิกขวาแล้วก็ลองกดใช้ดูปุ๊บ อ๋อนี่เลยนะครับแล้วก็ส่วนของที่เราจะได้นะครับเนี่ยก็จะมีบอกเลยนะครับก็ทำการเปิดสุ่มสัก1อันละกันนะครับแล้วก็ทำการเริ่มสุ่ม โอเคครับได้เป็นสแตมมานะฮะนี่เลย1อันนะฮะโอเคครับแล้วก็ของต่อมานะครับก็แจกโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับ1เครื่องนะครับแล้วก็แจกบัตรคูณ2นะครับ7วันนะครับนี่ก็กดใช้เลย โอเคครับแล้วก็แจกกล่องซ่อมแล้วก็กล่องตีอาวุธนะครับนี่มาให้1กล่องนะครับแล้วก็กุญแจเปิดตู้นะครับประชาชนนะครับ1ดอกโอเคแล้วก็มีข้าวกะเพรานะครับหรือว่าเป็นโตนะครับมาให้10อันมีบัตรทำงานดำนะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่อันนี้คืออะไรเนี่ยโอเคกดใช้ดิ อ๋อเป็นบัตรผู้เล่นใหม่นะครับโอเคกดใช้รอบ โอเคอ๋อนี่ไงเฮ้ยโคตรน่ารักคุณผู้ชมดูดิเห็นไหมมีเอฟเฟกต์อยู่บนหัวด้วยนะครับเอ้ยมีเครื่องบินแบบว่าบิน วนรอบด้วยเฮ้ยน่ารักเกินนะฮะโอเคครับแล้วก็ของต่อมานะครับก็แจกรถทำงานนะครับ7วันเหมือนกันนะครับนี่ก็กดใช้เลยนะครับแล้วก็เป็นรถเริ่มต้นด้วยนะครับนี่ก็กดใช้เลย โอเคแล้วก็ทำการสุ่ม โอเคครับแล้วก็ได้มาแล้วนะฮะโอเคเปิดกระเป๋าต่อนะครับก็จะเป็น แจกรถแลมโบนะครับแจกฟรีด้วยเฮ้ย โอเคก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แจกบัตรศัลยกรรมนะครับตามนี้เลยโอเคครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหากมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างอันนี้นะฮะก็มา10คนนะครับ10คนรับรถทำงานนะครับ500โลไปเลย7วันแล้วก็รถ300โลนะครับอีก1คันนะเป็น7วันนะครับแล้วก็ BMW นะครับ i8 ถาวรนะครับแล้วก็อาวุธนะครับ5ชิ้นแล้วก็เกาะ30ชิ้นนะครับแหวนแก๊งนะครับ tier 1นะครับ10วงแล้วก็บัตรแก๊งอีก10ใบนะครับแล้วก็ AED นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายนะฮะ โอเคครับแล้วก็ส่วนตรงจุดนี้นะครับด้านในนี่คืออะไรเนี่ยเราทำการปีนเข้าไปดูก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นระบบร้านค้านะครับอ๋อนี่ไงโอเคครับแล้วก็สามารถ donate เซิร์ฟนี้ได้ด้วยนะครับมีเลยก็มีระบบเติมเงินนะครับแล้วก็แลกสะสม VIP นะครับแล้วก็สินค้าตามนี้เลยนะ โอเคครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น ร้านค้านะครับซื้อของ นี่โอเคก็มีบัตรทำงาน auto ขายด้วยนะครับประมาณ 3,000 บาทนะครับก็ซื้อมาไว้เลยนะครับมีบัตร ไม่ใช่บัตรดิเป็นเบ็ด AFK นะครับผ้าเช็ดรถนะครับวอสื่อสารเครื่องตัดเหล็กนะครับ โอเคบัตรโอนรถนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะฮะนี่เลยก็เลี้ยงเป็นสุนัขคอกี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับนี่ด้านนี้ก็จะเป็นจุด warp ไป war zone นะครับโอเคครับ go to นะครับ war zone โอเคกดยืนยันนะฮะ โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเสียเงินไหมไม่เสียนะครับนี่เลยแล้วก็ที่ war zone นะครับสามารถเช่าอาวุธได้ด้วยนะครับนี่เลยด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ทำการกดตัว E อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นผ้าพันแผลนะครับราคา1บาทนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอ๋อจุดเช่าอาวุธนะครับนี่เลยอย่างเช่นเราจะเช่าเป็นไม้เบสนะครับอ่ะ100 บาทก็กดยืนยันไปนะครับตอนนี้เราก็ได้อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นำมาใส่ไว้ในช่องเลย นี่ก็อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยกดผิดนะครับโอเคพี่มีเมนูแอดมินอยู่นี่หว่านะครับลืม โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับไปแล้วก็ทำการไปเบิกรถกันดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนระบบเซิร์ฟนี้นะครับเมื่อกี้เราไป war zone มาแล้วใช่ไหมแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบนะครับ AFK ด้วยนะครับเป็นระบบยืนตกปลานับเวลาแล้วก็ได้ของนั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบเบิกรถด้วยนะครับแบบว่าเป็น UI ใหม่เลยนะครับปิดก็ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E อ๋อนี่เลยแล้วก็ส่วนตรงกลางนี่คืออะไรเนี่ยแดงๆอันนี้เป็นจุดพารถปะอ๋อจุดพารถนะครับ โอเคแล้วก็ทำการกดตัว E อ่ะแล้วก็เบิกมาสักหนึ่งคันนะครับ อ๋อนี่เป็นรถทำงานนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะฮะ โอเคครับเราก็ทำการเบิกอีกหนึ่งคันเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับผู้เล่นใหม่เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นรถแลมโบนะครับที่ทางนายกเขาแจกมาให้นะครับเฮ้ย แจกแลมโบกินี่เหรอเนี่ยโอ้โหรถโคตรสกปรกเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการทำความสะอาดรถแป๊บนึงโอเคตอนนี้รถก็เหมือนใหม่แล้วนะฮะ โอเคครับไปแล้วก็ต่อมานะครับระบบภายในเซิร์ฟมีระบบอะไรบ้างนะครับก็มีระบบนะครับทำ quest ด้วยนะฮะก็สามารถไปรับ quest นะครับแล้วก็ได้ของอะไรประมาณนี้เองนะครับส่วนนะครับมีระบบโปรไฟล์นะครับเก็บ kill ด้วยนะครับต้องกดปุ่ม F5 นะครับหรือไม่ก็ F7 นะครับถ้าเกิดว่าใครกดติดนะครับมันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์แบบนี้มาให้เลยนะครับก็เป็นประวัตินะครับการฆ่าตามนี้เลยนะครับโชว์การฆ่าต่างๆนะครับตามนี้เลยนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเสียงด้วยนะฮะก็กดตัว K นะครับเพื่อทำการเลือกเสียงนะครับเวลาเราฆ่าใคร นี่เลยนะครับก็จะมี อะไรเนี่ยเป็นถั่วและหรือเปล่านะถั่วต้มอ่ะถั่วต้มอ่ะโอเคแล้วก็มีมาลีนะครับมีนาโมนะครับมี วีอาโซนะครับตามนี้เลยก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะครับแล้วก็มีระบบ war แก๊งมีระบบบ้านแก๊งนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีระบบตีมังกรด้วยเฮ้ยนี่เลยขึ้นรูปให้ดูอยู่นะครับนี่เลยมีระบบตีมังกรนะครับตามนี้เลยโอ้โหตัวโคตรใหญ่นะฮะ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจจุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับเย็ดเคเสียงแลมโบโคตรโหดนะครับ โอเคครับแล้วก็ส่วน กิจกรรมเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีชิงธงมีเก็บ airdrop มีระเบิดวิ่งไล่แปะปล้นรถขนเงิน แข่ง โมโตคอร์สนะครับแข่งเจ็ตสกีนะครับแข่งรถชิงทรัพยากรนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังสามารถซื้อขายนะครับ IC แล้วก็ OOC ได้อีกด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใคร จะขายเงินเซิร์ฟนี้ใช่ไหมอย่างเช่นขายเงินนะครับมีอยู่ในตัวประมาณ 100,000 บาทนะครับแล้วก็ไปขายใน OC นะครับก็ประมาณ300 บาทนะครับ 100,000IC ก็เท่ากับ300 OC นะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างก็ทำการกดตัวนี้เลย โอเคเปิดมาก็ไปรถเริ่มต้นทำไมมันไม่ขึ้นให้วะโอเคมีมอไซค์นะครับรถแนวสปอร์ตนะครับ โอเคก็ตันไปเลยนะครับก็จะมีหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะฮะวิ เย็ดเคมีแม็กลาเลนด้วย720 S18 นะฮะ 900,000 บาทนะคุณผู้ชมโอ้อยากได้ว่ะ แล้วก็ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมี ตำรวจมีหมอแล้วก็มีช่างแล้วก็มีสภาเมืองด้วยนะครับรับสมัครหน่วยงานนะฮะจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ พวกหน่วยงานนะครับสวัสดิการดีมากๆด้วยนะครับเปิดรับสมัครนะสมัครได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ตอนนี้เราก็ไปถึงหน้าสน.ตำรวจแล้วนะครับก็ ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆตามนี้เลยนะฮะนี่ แล้วก็ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น แบบสน.เดิมๆเลยนะครับโอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่า แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ปลานะครับเอาไว้ใส่นักโทษนะฮะนี่ตรงจุดนี้เลย โอเคไปเดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลก่อนนะครับก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะโอ้โหเสียงรถแลมโบโคตรโหดนะครับโอเคครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับแล้วก็ส่วนด้านใน โรงพยาบาลโอเคครับก็เดิมๆเลยนะครับตามนี้เลยแล้วก็ส่วนอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้นะครับแล้วก็มาถึงหน้าอู่ช่างแล้วนะครับ1 2 3นี่เลยนี่เลยนะครับ โอเคครับด้านในก็ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับอุ้ยด้านซ้ายมีโชว์รถด้วยว่าเป็น R34 นะครับ โอเคนี่เลยนะฮะโอเคครับแล้วก็ส่วนเลเบลภายในเซิร์ฟนะครับเลเบลภายในเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่เลเบลกันนะครับแล้วก็ส่วนภายในเมืองก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นพวกจุดขายยานะครับจุดร้านเสื้อผ้าร้านค้าร้านตัดผมนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็น บ้านผีสิง แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับก็เป็นการเลี้ยงหมา ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับ1 2 3นี่เลย โอเคแล้วก็ส่วนทางลงก็ตรงนี้เลยโอเคไป โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ทางด้านในแล้วนะฮะโอเคครับก็มีโลโก้เซิร์ฟลอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับอ่ะนี่เลยนะสร้างตู้เซฟ โอเคแล้วก็ส่วนพวกโต๊ะ craft นะครับนี่ ด้านซ้ายก็เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะฮะอ๋อนี่เลยนี่เลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นแหวนแก๊งนะฮะ โอเคแล้วก็ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์ทั่วไปนะครับบัตรแก๊งถุงห่อศพมีเป้นะครับบัตรประกันอาวุธเสื้อเกราะนะครับ โอเคนี่ก็เป็นบลูพินอาวุธเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับแล้วก็กล่องตีอาวุธนะฮะ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปด้านนอกกันดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนงานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟ จกป่องน้ำนะครับงัดร้านค้ามีขายยานะครับแล้วก็ส่วนงานฟาร์มทั่วไปนะครับหรือว่างานถูกกฎหมายก็จะมี ตกปลาเก็บองุ่นเก็บสตรอเบอรี่เก็บน้ำมันเก็บข้าวโพดเก็บฟักทองนะครับมีฆ่าไก่ตัดไม้นะครับโอเคตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปทำอาชีพอะไรกันดี แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดฟาร์มไก่นะฮะนี่เลยนี่เลยโอเคเราก็ทำการจอดรถแลมโบเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าไก่นะฮะเฮ้ย เดี๋ยวนะเย็ดเก้ไก่ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเป็น ระบบนะครับเดินชนงานนี่ก็ไม่ต้องกดตัว E เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ได้ ลูกไก่มาแล้วนะครับนี่เลยแล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบฟาร์ม auto นะครับก็ทำการกดตัว E ปุ๊บถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจก็สามารถมากดตัว E ตรงเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลย โอเคครับก็ไปบังคับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้ามาลองเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้ก็แจกรถแลมโบกินี่นะครับด้านหลังด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งรายละเอียดของทางเซิร์ฟเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะนะครับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก